สวัสดีค่ะ ดิฉันศิริลักษณ์สงวนชม เป็นนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ฝึกสอน โรงเรียน บ้านหนองยาง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ดิฉันรับผิดชอบสอนในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ประกอบไปด้วยรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีโครงสร้างเนื้อหาดังต่อไปนี้ งานบ้าน อาหารและโภชนาการ งานเกษตร งานช่าง งานประดิษฐ์ งานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีโครงสร้างเนื้อหาดังต่อไปนี้ งานบ้าน อาหารและโภชนาการ งานเกษตร งานประดิษฐ์ งานธุรกิจ งานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีโครงสร้างเนื้อหาดังต่อไปนี้ การดูแลเสื้อผ้า อาหารประเภทสำรับ การประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ ธุรกิจเพื่อชีวิต การขยายพันธุ์พืช การประกอบและติดตั้งผลิตภัณฑ์ และศูนย์โลกอาชีพ และสุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนทุกคนเรียนอย่างมีความสุขและสนุกกับทุกๆกิจกรรมที่ครูจัดให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ